นัตถิกัมมัง สมพลัง แรงใดๆในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เปิดตำนานเกจิไทย วันนี้เราจะมาเปิดตำนานของหลวงปู่สมบูรณ์สิริปัญโญ แห่งสำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอยกันครับ ประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่สมบูรณ์สิริปัญโญ สำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย นามเดิมชื่อ นายสมบูรณ์พวงสุข เป็นคนปราจีนบุรี เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นายสมบูรณ์พวงสุข ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดบางปะร้า อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีพระครูสิทธิสารคุณ หลวงพ่อจาด วัดบางกระบอก เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์หันเขมวังโส วัดบางปะร้า เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์บุญมั่น วัดหนองขอน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ได้จำพรรษาอยู่วัดบางปะร้า อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดบางปะร้า ได้มีโอกาสฝึกกรรมฐานจากพระอาจารย์หันหนึ่งพรรษา และได้สึกออกมาช่วยครอบครัวทำไร่ไถนา เป็นฆราวาสอยู่ที่วัดบางปะร้า และได้มีโอกาสรับใช้ในช่วงงานต่างๆ ที่วัดบางกระเบาเป็นเวลาห้าปี เพื่อศึกษาร่ำเรียนคาถาวิชาอาคมต่างๆ โดยสมัยนั้นใช้วิธีครูพักรักจำ ไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อจาดโดยตรง ในช่วงที่เป็นฆราวาสได้ร่ำเรียนฝากตัวเป็นศิษย์กับพระครูต่างๆ ทั้งด้านคงกระพันชาตรี ถอดคุณไสย ป้องกันคุณไสย และการหงสีผึ้ง ประกอบเป็นครูหมอช่วยเหลือชาวบ้านถึงเวลา สามสิบ ปี อุปสมบทครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ พัทธสีมา วัดอินทรประชาราษฎร์ อำเภอกบินทร์ จังหวัดปราจีนบุรี โดยรับฉายาว่าสิริปัญโญ ท่านมุ่งเน้นในการศึกษาทางธรรม โดยสำเร็จนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอก ขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดอินทรประชาราษฎร์ ทำเรื่องใช้สรรพวิชาที่ติดตัว ช่วยเหลือชาวบ้านทั้งเรื่องการรักษากระดูก ถอนคุณไสยและแก้คุณไสย ทำตะกรุดจาน อักขระเลขยันต์ โปรดญาติโยมมาตลอด สิบสอง พรรษาครับ ประถมบทสำนักเขาพลอย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ แรกเดิมพระอาจารย์อ้วน เจ้าอาวาสวัดโค้งตะเคียนงาม ได้เดินธุดงค์ขึ้นไปยอดเขาพลอย ท่านเห็นว่าที่นี่สงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ฝึกจิตกรรมฐาน ท่านได้พัฒนาปรับพื้นที่จนท่านมรณภาพ จึงปล่อยลูกร้างมาเรื่อยๆ และในเวลาต่อมา หลวงปู่สมบูรณ์ได้ออกเดินธุดงค์จนมาพบกับฆราวาสน้องชาย น้องชายได้นิมนต์ท่านขึ้นมาพบกับหลวงตาดี ได้แลกเปลี่ยนสมาธิกำหนดจิตหลวงตาดีได้มรณภาพในเวลาต่อมา คงเหลือเพียงหลวงปู่สมบูรณ์ และได้พัฒนาเขาพลอยมาเรื่อยจนถึงปัจจุบัน โดยใช้สรรพวิชาที่ร่ำเรียนมาโปรดญาติโยม เมตตาศิษย์และสรรพวิชาต่างๆ ได้ศึกษาร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์ต่างๆ ดังนี้ พระครูสิทธิสารคุณ หรือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ครูพักรักจำโดยไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ พระอาจารย์หันเขมวังสูวัดบางปะระ พระอาจารย์บุญมั่น วัดวังขอน สอบนักธรรมชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก วัดอิน หลวงพ่อเคน วัดเขาอิโต้ ครูพักรับจำไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ พระอาจารย์โชติ วัดอินเอิม พระอาจารย์บุญ วัดตะเคียนทอง พระอาจารย์วิไล วัดราช หลวงปู่นิเวศ วัดหาดสูง ฆราวาสดี โดยการร่ำเรียนตามฉบับโบราณลอดช่อง ส่วนด้านวัตถุมงคลยุคแรกของหลวงปู่สมบูรณ์ ส่วนมากท่านทำแจกญาติโยม เช่น ตะกรุด แผ่นจานยัน รูปถ่ายหลังจาน เครื่องรางค้าขายเมตตา เหรียญลงแรก เสมารุ่นแรก และการอาบน้ำมนต์ ปัจจุบันหลวงปู่สมบูรณ์สิริปัญโญ อายุ แปดสิบเก้า ปี สามสิบ พรรษาครับ และนี่เป็นเพียงประวัติเพียงส่วนหนึ่งของหลวงปู่สมบูรณ์สิริปัญโญ ทางช่องเปิดตำนานเกจิไทยขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ สวัสดีครับ